สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวนสนุกนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆของเราออกมาเล่นอีกแล้ว วันนี้ โอ้ เจ้า zebra มาเลย เฮ้ยหลบไป เจ้าช้างหลบไปเลย Zebra elephant ช้าง โอ้โห ตัวใหญ่ เย้ยไปเลย let's go โอ้โห ไปกระตุกช้างหน่อย elephant blue ไป let's go cloud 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 Woohoo fish ปลา elephant ช้าง โอ้โห ไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส นี่เปิดตรงนี้นะไปเลย โอ้โห horse ม้า โอ้โห เย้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  โอ้โหเยอะแยะเลยทุกคนดูสิมันวิ่ง ดูสิ โอ้ยล้มไปแล้วเจ้าม้าออกจาก สนามไปแล้ว โดนล้มไปแล้ว โอ้โห นี่ตัวนี้สงสัยอยากวิ่งกับเพื่อน เอาไป เข้าลูกไปเลย ดมดากช้าง ดมตูดช้าง นี่ไดโนเสาร์มันเดินช้าดิ โอ้โอเค โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ว้าว